การปรับเปลี่ยนภาษา นักเรียนสามารถตั้งค่าของโปรแกรมให้สามารถแสดงผลภาษาไทยสำหรับการสร้างเว็บเพจที่มีเนื้อหาภาษาไทย ซึ่งสามารถทำได้สองวิธี ดังนี้ การกำหนดภาษาทีละเว็บเพจ ให้นักเรียนคลิกเลือกคำสั่ง Modify แล้วคลิก Page Property หรือคลิกที่ปุ่มคำสั่ง Page Property ด้านล่างของหน้าต่างโปรแกรม เมนู Category ให้เลือก Title Encoding เมนู Encoding ให้เลือก ไทย วงเล็บ Windows แล้วคลิกปุ่ม โอเค การกำหนดภาษาให้เป็นค่าเริ่มต้นสำหรับทุกเว็บเพจ ให้นักเรียนคลิกคำสั่ง Edit แล้วเลือกคำสั่ง Preference เมนู Category ให้เลือก Font เมนู Font Setting ให้คลิกเลือก ไทย โดยนักเรียนสามารถปรับตั้งค่าฟอนต์สำหรับการแสดงผลส่วนต่างๆได้ Proportional Font ฟอนต์สำหรับแสดงข้อความทั่วไป Fixed Font ฟอนต์ของแท็กโค้ด Code View ฟอนต์ที่ใช้กับมุมมอง Code View และ Inspector เมนู Category ให้นักเรียนเลือก New Document เมนู Default Encoding ให้คลิกเลือก ไทย วงเล็บ Windows แล้วให้นักเรียนคลิกปุ่ม โอเค เพื่อเสร็จสิ้นการตั้งค่าภาษาไทยของเว็บเพจ